ในบรรดานกทั้งหลาย นกกระจาบ ได้ชื่อว่าเป็นนกที่สร้างรังได้สวยงาม มีความทนทานแข็งแรงที่สุด แล้วก็เป็นรังนกที่ผู้คนนิยมเก็บเอาไปเป็นเครื่องประดับบ้านเรือน เห็นนกสร้างรัง ก็พาให้นึกถึงการสร้างตนของคนเราครับ วันนี้ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับว่า นกสร้างรัง คนก็ควรจะสร้างตน ก็คือพัฒนาตนเอง เหมือนดั่งนกกระจาบ ที่มีความเพียรพยายาม ในการไปหาเศษหญ้ามาถักมาทำเป็นรัง ซึ่งก็ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างมาก จะงอยปากเล็กๆของมัน กว่าที่จะสร้างรังขึ้นมาได้อย่างสวยงาม อย่างที่เราไปเห็นอยู่ตามป่าตามต้นไม้ต่างๆนั้น แปลว่ามันไม่ได้ทำแค่วันเดียว ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง นกกระจาบตัวผู้ เพียรพยายามหาหญ้ามาสร้างเป็นรัง นกตัวเมียก็จะสังเกตดูว่านกตัวผู้ตัวไหนที่มันจะฝากชีวิตไว้ได้ คนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเห็นใครก็ตามที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ ผู้คนก็มีความมั่นอกมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนรักก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการเพียรพยายามในการสร้างตัวเหมือนอย่างที่นกสร้างรัง โดยการนึกถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะประสบความสำเร็จ นั่นก็คือว่าทำสิ่งใดก็ตาม ทำให้ถูกเวลา ทำให้ถูกวิธี ทำทันที และทำให้ดีที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการนั่นก็คือ การทำการงานไม่ให้ข้างค้างอากูล ซึ่งเป็นมงคลชีวิตข้อที่ สิบสี่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสยกย่อง เมื่อคนทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจ มีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ประสบความสำเร็จได้ เกิดความงดงาม เกิดความสุขในชีวิต เหมือนดั่งรังนกกระจาบที่สวยงาม มีแต่คนชื่นชม